الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอขอบคุณต่อเอกองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์นั้นทรงเตาฟีก พระองค์นั้นทรงฮิดายะห์ ให้เราทุกคนทุกท่านมาสู่การละหมาดวันศุกร์ในวันนี้ ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ยังทรงไว้ชีวิตของพวกเราทุกคนนะครับ ให้ได้พบกับวันสำคัญ ได้มาสนองตอบต่อคำบัญชาใช้ของอัลลอฮ์ ในภารกิจของวันศุกร์ พี่น้องที่รักครับ ยุคนี้เป็นยุคแห่งความหวาดกลัวในเรื่องของโรคระบาดนะครับ ที่มันถาโถมมาทุกวัน ทุกวี่ทุกวัน มีการเพิ่มขึ้นของผู้ที่ติดโรค ทำให้เราทุกคนนั้นใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวง หลายมัสยิดได้ปิดมัสยิดนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในหมู่บ้านกลุ่มเสี่ยงนะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้หมู่บ้านผักฉีดนะครับ ยังไม่มีมาตรการปิดมัสยิด ปิดการละหมาดวันศุกร์ เพราะว่าคนในหมู่บ้านนี้ยังไม่อยู่ในฐานะของคนกลุ่มเสี่ยง นี่คืออาลามาต นี่คือสัญญาณหนึ่งของวันกิยามะห์ พี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคระบาด คนติดโรคระบาดตายอย่างมากมาย นี่คือสัญญาณหนึ่งของวันกิยามะห์ พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สัญญาณของวันกิยามะห์นั้นมันมีมากมาย ที่เราประสบพบเจอในวันนี้ มันคือสัญญาณเล็ก ไม่ใช่สัญญาณใหญ่ สัญญาณของวันกิยามะห์ นะครับเมื่อวันที่ผ่านมา เราก็ได้รับข่าวการเสียชีวิต ของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับท่านรับใช้ งานศาสนาในประเทศไทยมาเป็นเวลานาน นี่ก็คือสัญญาณหนึ่งของวันกิยามะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ดึง คนรู้กลับไป อัลลอฮฺจะดึงความรู้กลับคืนสู่อัลลอฮฺ ด้วยกับการที่อัลลอฮฺนั้นดึงชีวิตของคนที่มีความรู้กลับคืนสู่พระองค์ พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เราได้ประสบพบเจอนะครับ สัญญาณที่เรา พบกันในวันนี้ที่เรามีการหวาดระแวง มีการฉีดยาแล้วถึง2 เข็ม ก็ยังไม่รับรองความปลอดภัย นะครับฉีดซีโนแวค2 เข็ม ก็ไม่สามารถที่จะป้องกันโควิดได้พี่น้องครับจะต้องเพิ่มเอสตราเซเนกาเข้าไปอีก1 เข็ม ตามวงการแพทย์เขาบอกไว้พนัน แต่สัญญาณที่เกิดขึ้นพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะแสดงอะไรให้เราได้เห็นในฐานะผู้ศรัทธาของอัลลอฮฺ พระองค์ได้ตรัสไว้ในซูเราะห์อัลอิสราอายะห์ที่59อัลลอฮฺได้ดำรัสว่า วะมานุรซิลุบิลอายาติอิลลาตัควีฟา และเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามิได้ส่งสัญญาณต่างๆเว้นแต่เพื่อเป็นการสำทับให้หวาดกลัวเท่านั้น นี่คือสัญญาณของอัลลอฮฺ พี่น้องครับ ส่งโรคระบาดมาทดสอบกับประชาชาติ ทั้งโลก ประสบกับโรคระบาดโคโรนา 19 โดยเฉพาะประเทศไทยของเรามีอัตรา การติดเชื้อ ทุกวัน โดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตของเรา เกือบทุกแห่งแล้วพี่น้องครับ มีคนติดโรคโคโรนา 19 นี่คือสัญญาณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำทับให้เรามีความหวาดกลัว บททดสอบ ที่อัลลอฮฺส่งมายังเรานั้น ทำให้เรา เพิ่ม ในเรื่องของอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺหรือไม่ ให้เราเคร่งครัดอยู่ในอิบาดะห์มากขึ้นหรือไม่ หรือว่าบททดสอบผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเพราะมันยังไม่ถูกกับตัวเราที่พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นได้สำทับให้เกิดความหวาดกลัว ดังนั้นพี่น้องครับวันนี้เราไม่สามารถที่จะหนีจากโรคระบาดได้แล้วจะหนีไปไหนพี่น้องครับหนีไม่พ้น ภูเก็ตก็เขาจะปิดในวันที่3นี้ ไม่ให้คนเข้า ยกเว้นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์อย่างเดียว ที่ให้แขกเข้ามาเพื่อทำให้เศรษฐกิจมันไปได้ ตามนโยบายของรัฐบาล แต่เราไม่สามารถที่จะหนีโรคระบาดไปได้พี่น้องครับ เราต้องเผชิญกับมันอย่างเดียว เผชิญกับโรคระบาดอย่างมีสติ นะครับทำตามกฎระเบียบ ที่มาตรการของราชการได้กำหนด ไม่ว่าจะเป็นการทำอิบาดะห์ เรามาใช้มัสยิด เราปฏิบัติตัวอย่างไรพี่น้องครับอย่าให้เกิดความเดือดร้อน กับผู้อื่น นี่คือสิ่งสำคัญพี่น้อง เราต้องเผชิญกับมันอย่างมีสติ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับได้ดำรัสไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซูเราะห์อัลฟาลอายะห์ที่60ว่า วะอะอิดดูละฮุมมัสตะตะตุมมินกุวะห์ อัลลอฮฺได้บอกว่า สู้เจ้าทั้งหลายจงเตรียม กำลัง สู้เจ้าทั้งหลายจงเตรียมกำลัง เตรียมความพร้อม คำว่าเตรียมกำลังในที่นี้คือเตรียมความพร้อม ที่จะเผชิญหน้ากับโรคระบาดณวันนี้ อะไรครับคือการเตรียมความพร้อม การที่เราดูแลตัวเอง อย่างที่ตะกอเตบได้บอกว่ามันดูแลความสะอาดของตัวเอง โดยเฉพาะผู้ที่ละหมาด5เวลาพี่น้องครับเราได้มีโอกาส อาบน้ำละหมาด ซึ่งเป็นวิธีการหนึ่งที่จะ ทำลาย ขจัด เชื้อโรคนี้ไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการกิน ไม่ว่าจะเป็นการดื่ม ไม่ว่าจะเป็นการที่เราออกไปในคนจำนวนมาก เราจะต้องมีการระวังตัว นี่คือสิ่งสำคัญพี่น้องครับ ปกป้องตัวเองให้ดีที่สุดพี่น้องครับ ใส่หน้ากากให้เรียบร้อยนะครับ ทำตามระเบียบให้ทุกอย่างอย่างเคร่งครัดนั่นคือการเตรียมกำลังเพื่อเผชิญกับพวกเขาเพื่อเผชิญกับ โรคร้ายที่กำลังเกิดขึ้นในวันนี้ ตามที่พวกเจ้ามีความสามารถ เราป้องกันตัวตามที่เรามีความสามารถ เกินกว่านี้เราก็ทำไม่ได้แล้วพี่น้องครับ เชื้อโรคที่มันล่องลอยอยู่ในอากาศ มันจะไปประสบกับใครนั้นตามพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อให้เราอยู่ที่บ้านไม่ไปไหน แต่ถ้าหากว่าอัลลอฮ์กำหนดให้โรคนั้น มันมาประสบกับใครคนใดคนหนึ่ง เราก็ไม่มีโอกาสที่จะแคล้วคลาดกับโรคภัยเหล่านี้ได้ พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือข้อเท็จจริงพี่น้องครับ ทีนี้ท่านหญิงอาอิชะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮา ได้ถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกี่ยวกับโรคระบาด ภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถามผู้เป็นสามีว่า เกี่ยวกับเรื่องโรคระบาด ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอบว่า وأنه عذاب يبعثه الله على من يشاء รอซูลุลลอฮ์บอกว่ามันเป็นการลงโทษที่อัลลอฮ์ส่งมายังผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ พี่น้องครับ เป็นการลงโทษที่อัลลอฮ์ส่งมายังผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ คนที่เขาเป็นโคโรนาในวันนี้ คนที่เขาติดเชื้อโรคในวันนี้พี่น้องครับ ไม่ใช่ว่าเขาอยากติด แต่วันนี้อัลลอฮ์ส่งไปยังผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ วันนี้อัลลอฮ์ยังไม่ส่งเชื้อโรคมายังเรา อัลฮัมดุลิลละห์ ชุกรต่ออัลลอฮ์ให้มากๆ ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ให้มากๆ วันนี้สังคมโจมตี รุมกันประณามผู้ที่เป็นโคโรนา ผู้ที่ติดโควิด แต่เราหาได้รู้ไหมพี่น้องครับว่า นั่นคือความประสงค์ของอัลลอฮ์ที่จะให้เกิดกับผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์นะครับ เราเปลี่ยนแนวคิดเสียไหมพี่น้องครับ ช่วยกันดุอา ให้พี่น้องของเราพ้นจากโควิดนี้สักที อย่าร่วมกันประณาม พี่น้องครับ ให้เราเปลี่ยนวิธีคิดเสียไหม وأن الله جعله رحمة للمؤمنين ท่านนบีได้บอกต่อไปว่า แท้จริงอัลลอฮ์ทรงทำให้โรคระบาดเป็นความเมตตาแก่บรรดาผู้ศรัทธา พี่น้องครับ เนื่องด้วยโรคระบาดนี่แหละครับพี่น้อง ทำให้เราได้มีเวลาคิด ทำให้เราได้มีเวลาทบทวน ทำให้เราได้มีเวลาทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้น ในเมื่อการงานของเรา ธุรกิจของเรานั้นเดินไปไม่ได้ เราก็ได้มีเวลาพี่น้องครับ เดือนรอมฎอนได้มีโอกาสถือศีลอดทั้งเดือน ได้ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์อย่างเต็มที่ ได้มีโอกาสอยู่กับครอบครัว ได้มีโอกาสได้สั่งสอนภรรยาและลูกๆ ของเรา นั่นคือความเมตตา และอัลลอฮ์ตะอาลาให้เราได้คิดได้สำนึก ถึงพระมหากรุณาธิคุณที่อัลลอฮ์ได้ให้กับเรา หลายคนที่เขาพบเจอกับโรคนี้ แต่เรายังไม่พบเจอกับโรคนี้พี่น้องครับ จะต้องใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทพี่น้องนี่คือความเมตตาที่อัลลอฮ์ให้กับบรรดาผู้ศรัทธา ไลซามินอาฮาดินยะกออุตตออูนุฟะยัมกุซุฟีบะลาดิฮิซอบิรันมุฮตะซิบันนบีบอกต่อไปอีกว่า ไม่มีผู้ใด ที่โรคระบาดมาประสบกับเขา ไม่ว่าผู้ใดใครก็ตามที่โรคระบาดนั้นมาประสบกับเขา แล้วเขาก็กักตัวอยู่ในเมืองของเขา หรือในบ้านของเขา นี่พี่น้อง การกักตัว ไม่ใช่วิธีการของแพทย์นะครับเป็นวิธีการของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีบอกมาแล้วพันกว่าปีพี่น้องครับ ให้เรากักตัว อยู่ในเมืองของเขา อยู่ในบ้านของเขาถ้าหากว่าเราเป็นผู้ต้องสงสัยว่า อาจจะติดเชื้อโรคเพราะอะไรครับการที่เราออกไปป้วนเปี้ยน เป็นการแพร่เชื้อให้กับคนอื่น อิสลามสอนมานานแล้วครับนี่คือสัจจะพยากรณ์ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้เป็นที่รักของเราได้บอกกับเราไว้แล้ว แต่วันนี้สาเหตุอะไรพี่น้องครับที่เชื้อมันแพร่ไปได้อย่างรวดเร็วเหลือเกิน เราไม่เอาสุนนะห์นบีมาใช้ เรามีความสงสัยว่าเราจะเป็นโรคหรือไม่เป็น เราก็ยังออกไปลอยหน้าลอยตาในสังคม ยังออกไปเพ่นผ่าน นะครับทำให้ตัวเองเดือดร้อนแล้วสร้างความหายนะให้กับคนอื่นด้วย นี่คือสุนนะห์นบีที่บอกว่าให้เขากักตัวอยู่ในเมืองของเขา หรือว่าอยู่ในบ้านของเขา โดยมีความอดทน นะครับคนถูกกักตัว ก็ต้องอดทนเหมือนกัน นะครับหลายคนเหลือเกินในจังหวัดภูเก็ตในวันนี้ถูกกักตัว ให้เราโทรศัพท์ไปพูดคุยกับเขาบ้างพี่น้องครับให้กำลังใจ ไปเยี่ยมไม่ได้กลัวติดเชื้อให้โทรศัพท์ไปพูดคุยให้กำลังใจนะครับให้เขามีความอดทนหวังการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนไว้ ยะละมุอันนะฮูลายุซีบุฮูอิลลามา กะตะบัลลอฮุละฮูนบีบอกว่าโดยที่เขารู้ว่า แท้จริงมันจะไม่ประสบกับเขา นอกจากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้กำหนดแก่เจ้าแล้ว อิลลากานะละฮูมิสลุอัจริชะฮีด เว้นแต่เขาจะได้รับการตอบแทน คนที่เป็นโรคโควิดแล้วพี่น้องครับอย่าได้น้อยเนื้อต่ำใจอย่าได้เสียใจ นะครับกับคำประณามของผู้คน นะครับถ้าหากว่าเขาอยู่อย่างอดทน กักตัวอยู่ในสถานที่กักตัว เขาจะได้รับการตอบแทนเช่นเดียวกับการตอบแทนของผู้ที่ตายชะฮีด นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตอบแทนให้กับผู้ที่ติดเชื้อ และเขามีความอดทน อยู่ในกฎเกณฑ์หลักการปฏิบัตินะครับของการคุมโรค พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โรคร้ายเหล่านี้ มันมาจากอัลลอฮฺ ไม่มีใครนาไหน จะนำพามันกลับไปได้นอกจากอัลลอฮฺ วันนี้ไม่มีที่พึ่งไหนที่พึ่งใดอีกแล้วพี่น้องครับที่จะเป็นที่พึ่งที่ดีที่สุด นอกจากการพึ่งพาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นพี่น้องครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับนบีได้สอนเราไว้ แท้จริงอัลลอฮฺทรงบังเกิดโรคที่เรากลัววันนี้โรคที่เราระแวงวันนี้ฉีดยาแล้วก็ยังกลัวนั้น อัลลอฮฺทรงบังเกิดโรค ก็ทรงบังเกิดยา พี่น้องครับถ้าอัลลอฮฺทรงบังเกิดโรคแล้วพระองค์ก็ทรงบังเกิดยาดังนั้นท่านทั้งหลาย จงทำการรักษากันเถิด นี่คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอน วันนี้อย่างที่ผมได้เรียนกับพี่น้องว่า ไม่มีที่พึ่งไหนอีกแล้ว ที่จะเป็นที่พึ่งที่ดีที่สุด ให้กับบรรดาผู้ศรัทธา ในยุคที่เราเศรษฐกิจมีปัญหาในยุคที่เรามีความหวาดระแวง ยุคที่เราใช้ชีวิตอย่างเสรีไม่ได้ นะครับจะไปไหนมาไหนก็เป็นไปด้วยความลำบาก ฉีดยาแล้วก็ยังต้องแย่งมุกเพื่อตรวจสอบโรค นะครับดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บอกไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งจะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกคนที่ได้รับฟังคุตบะห์ในวันนี้อัลลอฮฺได้บอกว่าวะนุนัซซิลุมินัลกุรอานมาฮุวะชิฟาวะเราะห์มะตุลลิลมุอ์มินีน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงประทานอัลกุรอาน นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานอัลกุรอาน มาเป็นยารักษาโรค พี่น้องครับนี่คือศาสนาบำบัดนี่คือใช้อัลกุรอานในการบำบัด บำบัดได้ทั้งโรคบำบัดได้ทั้งหัวใจที่แข็งกระด้าง บำบัดได้ทุกอย่างนี่คืออัลกุรอาน อัลลอฮ์ได้ ลงอายะห์อัลกุรอานมาเพื่อเป็นยารักษาโรค วะเราะห์มะตุลลิลมุอ์มินีน เพื่อเป็นความเมตตาให้กับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย พี่น้องครับ นี่คือกุรอาน รักษาได้ทุกโรคพี่น้องครับ เป็นความเมตตาให้กับบรรดาผู้ศรัทธา นี่คือโอกาสของบรรดาผู้ศรัทธาทุกท่าน ที่มีเวลาในช่วงโควิดนี่ครับ ใช้อัลกุรอานในการบำบัดโรค ใช้ดุอาในอัซการนบาวีของท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อ่านก่อนที่เราจะออกไปไหนมาไหน เพื่อปกป้องจากโรคระบาด พี่น้องครับ ดุอาจากท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ผมได้บอกกับพี่น้องนะครับ เป็นดุอาที่เราอ่านในยามเช้าและยามเย็น นบีได้อ่านเป็นประจำ ณ วันนี้นะครับ ถ้าใครอ่านภาษาอาหรับไม่ได้ มันมีทั้งภาษาไทยและภาษาอาหรับ ให้เราอ่านเพื่อเป็นการปกป้องตัวเราเอง ปกป้องคนที่เรารัก สอนให้ลูกของเราได้อ่านอัซการ ได้อ่านดุอาทั้งเช้าและยามเย็นพี่น้องครับ เพื่อเป็นการดูแลตัวเราและครอบครัวของเราได้ดีที่สุด หลายดุอาเหลือเกินพี่น้องครับ แต่ถ้าหากว่าพี่น้องไปซื้อหนังสืออัซการเหล่านี้มา ไม่ว่าจะเป็นดุอาที่ปกป้องนะครับ จากสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นได้สร้างมาทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดุอา بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم นี่คือเป็นดุอาที่นบีได้ใช้ أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق พี่น้องครับ นี่คือดุอาที่จะเป็นสิ่งป้องกันตัวเราอย่างดีที่สุดนะครับ ก็ขอฝากนะครับ เนื้อหาสาระของคุตบะห์ในวันนี้นะครับ และขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆ ท่านนะครับ เผชิญหน้ากับโรคโควิดนะครับ อย่างมีสติ และเราจะผ่านพ้นปัญหาไปด้วยกัน ด้วยกับการอนุมัติของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเราจะต้องร่วมกันขอดุอาจากอัลลอฮ์ พี่น้องครับ ให้อัลลอฮ์นำสิ่งเหล่านี้กลับไปโดยเร็ว ให้เราบรรจุดุอากูนูต ทุกๆ กูนูต ทุกๆ ไม่ยั้ง เราสามารถอ่านดุอากูนูตได้ ที่เขาเรียกว่ากูนูตนาซิละห์ กูนูตในขณะที่เรามีภัยพิบัตินะครับ ไม่จำเป็นว่าเฉพาะไม่ยั้งซุโบฮ์อย่างเดียว ทุกไม่ยั้งเราสามารถอ่านดุอากูนูตได้ในรอกอะฮ์สุดท้าย เพื่อต้านบาลา และก็ขอเราะห์มัตจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ คุตบะห์ในวันนี้ก็ขอฝากเนื้อหาไว้แค่เพียงเท่านี้ آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بارك الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.